สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พูดสั้นๆนะวันนี้ ความคิดที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก็คือ การเมืองไทยเราวันนี้นะวันก่อนเนี่ยผมได้ นำเสนอภาพของ สถาบันกษัตริย์ที่เขา นะมีทีมงานอวยทีมงานที่ เอาภาพเอาอะไรขึ้นมาเนี่ยทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะพร้อมๆกันกับตระกูลชินวัตรที่เขาทำกันเนี่ย แล้ววันนี้เราก็เห็นนะลีลาการเล่นการเมืองของอุ๊งอิ๊งที่ ก็เริ่มจะนะเก่งขึ้น แต่ว่าเก่งอย่างไรเนี่ยทิศทางที่ยืนอยู่เนี่ยมันก็ประจานตัวเองออกมาเรื่อยๆนะ แล้วในการต่อสู้กันเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องเล่นทุกเม็ดนะ วันนี้ก็ เข็นโพลอะไรออกมาว่าชี้นำว่านะความนิยม นะเหนือกว่าดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะซึ่งเรื่องพวกนี้นะ ในทางการเมืองเมืองไทยวันนี้ เราต้องเข้าใจว่าโพลเมืองไทยเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ทั้งหมดหรอกคุณจะไปเชื่อมันทั้งหมด โพลชี้นำการเมือง ไอ้ที่น่าเชื่อถือในบางประเด็นอย่าได้คิดว่ามันจะน่าเชื่อถือทั้งทุกเรื่อง แล้วคนที่อยู่ในอำนาจเขาต้องใช้โพลเป็นการชี้นำ นะดับกระแส แล้วการเมืองเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนนะพี่น้องเป็นการเมืองน้ำเน่า ก็เน่าเรื่องสถาบันกษัตริย์ที่วันนี้ก็แต่งตั้งอะไร ไม่หยุดไม่หย่อน เทียบกับกษัตริย์ของสเปนอย่างเงี้ยเห็นกันชัด ส่วนชินวัตรก็เล่นบทบาทเราก็เห็นว่าเขายิ่งประจานตัวเองผมไม่พูดมาก <coughs> ไม่พูดมาก และขณะเดียวกันเนี่ยเราไปดูนะ ทีมของ เพื่อไทยภูมิใจไทยนะแล้ว นักการเมืองในระบอบ ทักษิณเดิมเนี่ยวันนี้จับมือกับเจ้าสัวทั้งหลายนะ แล้วก็ทหารไปทางเดียวกันหมด นะครับ วันนี้แพ็กทีมกันเหมือนเดิมอำนาจเก่าๆยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพื่อไทยย้ายข้างมาสู้กับฝั่งประชาธิปไตย แล้วก็เข้มข้นแต่สู้ไปสู้มายังไงเนี่ยผมนั่งดูเห็น น้องๆพรรคประชาชนเนี่ยทำงานกันหนัก ลงไปออกแรงไม่มีเงินไม่มีอะไรอยู่ในมือเอาความจริงใจเข้าว่า ภาพลักษณ์นะ จริงๆอะนะก้าวไกลเนี่ยต้องยืนหยัดในเรื่องหลักการแล้วก็ <coughs> นะอย่าเสนอนำเสนอตัวบุคคลนะ อย่างพิธาเนี่ยมันก็หาได้ไม่ง่ายหรอก แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบบพิธา แล้วอย่าไปยืนอยู่เรื่องคนคนเดียวต้องสร้างเป็นทีมแต่สู้ไปนานๆมันก็เหนื่อย มันเหนื่อย นะ แล้วก็ความต่อไปก็เขาก็โยนปัญหาให้มาต้องแก้เพราะเพื่อไทยธรรมดาที่ไหน ก็โยนกลับไปกลับมาสู้กันไปสู้กันมานะภูมิใจไทยนะหยิบชิ้นปลามันไปกินคุมเกมได้ตลอด วันนี้เรื่องรัฐธรรมนูญที่หวังว่าจะมีการแก้ไข112ที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนิรโทษกรรมเพื่อไทยเคยพูดไว้หมดอะ แต่ว่าทำไม่ได้หรอกครับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ไม่ทำเนี่ยหรือทำไม่ได้เนี่ยมันก็อันเดียวกันนะ เพราะว่าตัวเองก็ได้ประโยชน์อยู่จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วที่สำคัญคือว่าถ้าทำก็แปลว่าไป นะ ไปทรยศกับ คำมั่นสัญญาที่จะกลับไปรับใช้ มันก็เลยอยู่ในวงเนี้ยทีนี้เมื่อไปมองอีกฝั่งหนึ่งคุณจตุพรและคณะทั้งหลายสลิมเดิมหน้าเดิมเท่านั้นไอ้ดร.จักรอะไรเงี้ย นะพวกเนี้ยมันออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองมันมีประโยชน์ เพราะเราได้เห็นพฤติกรรมของ เครือข่ายระบอบทักษิณเนี่ย ซึ่ง DNA แบบใดมันก็ออกมาแบบนั้น แต่ว่าพวกนี้เวลามันออกมาแล้วมันทำอะไรได้อย่างมากสุดมันก็เรียกทหารเข้ามาเหมือนเดิม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทหารอยู่มา 8-9 ปีเนี่ยชิบหายยังไม่พอกันอีกหรือ เนี่ยแล้วถามว่าความหวังมันอยู่ที่ไหนนะครับ พรรคประชาชนเนี่ยจะชนะการเลือกตั้งชนะแล้วโซวัตจะได้แค่ไหนอะไรยังไงถ้ารัฐธรรมนูญฉบับเดิม มันก็ยังอยู่ในวงเดิม นะเขาวงกตเนี่ยที่จริงเนี่ยตามหลักมันก็คืออย่าเข้าไปเล่นตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะแต่เมื่ออยู่ในนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องพาออกมาให้ได้ นะครับซึ่งวิธีการเนี่ยมันต้องนะ พูดกันยาวนะพูดกันยาวแต่บอกให้รู้ว่านี่ นะถ้าประชาชนไม่พังเขาวงกตเสียจากข้างนอกเพราะเราไม่ได้ไปเล่นข้างใน เรายืนดูอยู่เห็นอยู่มันเล่นชี้ทางบีบไปเราไม่มีทางได้ประชาธิปไตย แล้วคนที่จะนำพาประชาธิปไตยมีพรรคประชาชนแทบจะเป็นเกือบจะพรรคเดียว เท่านั้นเพราะร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่นนี่ นะมันก็จะมีพรรคที่คนสองคนเท่านั้นที่เข้ามาร่วมได้นอกนั้นเนี่ยมันพร้อมจะไปอยู่กับเผด็จการหรือเผด็จการ ตัวเอเลยแล้วแค่นะผลักกันออกมา วันนี้สภาพการเมืองเป็นอย่างนี้นะ พี่น้องก็อย่ายืนงงในเขาวงกตนะ การเมืองน้ำเน่า อ่ะ มาให้ฟังแค่นี้สั้นๆนะ แล้วก็คือผมยังไม่สะดวกจัดรายการยาวนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนะพี่น้องนะก็บอกลูกหลานด้วยนะว่าเนี่ย วันช่วงนี้กำลังก็ใช้เวลาทำงานกับทีมงานมากขึ้นนะเพราะมันเป็นเรื่องที่ ต้องฝากเอาไว้นะ แล้วมันจะเป็นประโยชน์นะครับเนื้อหาฟรีตอนนี้เข้าไปได้เยอะเลยก็เนี่ยฝากช่วยกันแชร์ไปด้วยกันแล้วกัน บุญรักษานะครับสวัสดีครับ